เอาแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาหมายคลองรังสิตครับ แถวธัญญะครับ วันนี้น้ำขึ้น มาเยอะครับ น้ำจะออกขุ่นเหลืองครับ เมื่อกี้สอบถามนะนาที่ นั่งตกอยู่ ตรงต้นจามจุรี นะนาบอกว่าเงียบครับปลายังไม่เข้าเลย น่าจะเป็นผลพวงมาจากน้ำขึ้น มาเยอะ ช่วงนี้ฝนตกติดต่อกันหนักครับน้ำก็เลยขึ้นมาสูงหน่อย วันนี้ลงเบ็ดทั้งหมดห้าคันครับ หมายตรงนี้เป็นหมายแถวที่ว่าการอำเภอธัญบุรีครับ หมายก็ถือว่าร่มรื่นครับ หมาย เหมาะแก่การนั่งตกปลา เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับว่าหมายตรงนี้จะได้ปลานิลไซส์สวยหรือเปล่า หรือว่าจะได้กินแห้วกลับบ้าน เพราะว่าสอบถามน้านาที่ตกตามริมคลองมาน้านาบอกว่าเงียบครับ เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันครับ ตอนนี้ก็ลงเบ็ดครบห้าคันแล้วครับ เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันครับว่าปลาตัวแรกจะเป็นปลาอะไร ปลานิล ไซส์ปลาเค็มครับ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ก็ได้ปลา นิลไซส์ปลาเค็มมาแต้มหนึ่ง น้ำก็ขึ้นเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็เก้าโมงกว่าครับ เสียงรถอาจจะดังหน่อยนะครับเพราะว่านั่งอยู่ริมถนนเลย ไซส์เริ่มดีขึ้นมาหน่อยแล้วครับ ไซส์ก็ถือว่าโอเคครับ มาแล้วครับ ไซส์สวยของเรา โอ้ เดี๋ยวออกจากกระชังให้ดูครับ ใส่ได้เลย เดี๋ยวออกมาให้ดู โอ้ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์สวยเลยครับไซส์นี้ ไซส์ประมาณ ครึ่งโลได้ครับ ประมาณหกขีดเจ็ดขีดได้ครับไซส์เนี้ยไซส์ใหญ่เลย แต้มแรกครับหมันหมานไซส์ใหญ่ ไซส์เล็ก ก็เยอะเหมือนกันครับแต่ว่าปล่อยคืนหมด ตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งแล้วครับ อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ คัน ขวาสุดมีอาการครับ เมื่อกี้ก็ได้ไซส์สวยๆมาแต้มหนึ่งครับ ไซส์น่าจะหกขีดเจ็ดขีดได้ ปลาเล็กก็เยอะครับ ปลาไซส์ปลาเค็มครับ เยอะ ขวามือน่าจะเป็นไซส์ปลาเค็มครับดึง เดี๋ยวรอช่วงน้ำน้ำลงครับ รอดูว่าจะมีไซส์สวยๆมากินเหยื่อหรือเปล่า น่าจะเป็นไซส์เล็กครับ ดึงดึงดึงเหยื่อ น้ำก็ ไหลแรงเหมือนกันครับ พวกเศษอ่าหญ้าเศษอะไรติดอ่า ตะกั่วกับอ่าตะกร้อขึ้นมา เดี๋ยวไปเอาขึ้นมาให้ดูครับ ดึงยิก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 อยู่ขวามือ รุ่นไซส์ปลาเค็มครับ เดี๋ยวปล่อยครับ ไซส์เล็กเกิน เดี๋ยวคัดเอาไซส์ใหญ่ๆครับ มาเป็นปลาทูเลยครับ ตอนนี้ก็เที่ยงสี่สิบนาทีแล้วครับ ปลาก็เริ่มเงียบครับ ส่วนมากจะเป็นไซส์ปลาเค็มครับ นาที่นั่งตรงต้นจามจุรีก็กลับแล้วครับ วันนี้เขาเปิดประตูน้ำครับ น้ำก็เลยไหลตลอด เหยื่อน่าจะได้อยู่ประมาณสามชุดครับ เดี๋ยวหมดเหยื่อสามชุดแล้ว เริ่มทยอยเก็บครับ วันนี้ก็อากาศก็ครึ้มๆครับ เดี๋ยวมีแดด เดี๋ยว ไม่มี ก็ถือว่ามาเช็คหมายครับ ใส่ ปลาเค็มใส่ทอด ฝนมามืดแล้วครับ เหยื่อได้อีกสองคันครับ ไม่รู้จะทันหรือเปล่า ได้เวลากลับแล้วครับ เหยื่อหมดแล้ว ฝนก็มืดมาแล้วครับ ลมมาน่าจะตกแน่ วันนี้ปลากินห่างๆครับ ส่วนมากจะเป็นไซส์ปลาเค็ม ตัวใหญ่ๆก็ จะห่างตัวหน่อย สะพานตรงนั้นเป็น หน้ามออีเทิลครับ ถ้าจะเอาปลาเค็มตรงนั้น กินดีมาก ไซส์ปลาเค็มตัดหัวตากแดด หมายหน้าที่ว่าการอำเภอธัญญะก็ ร่มรื่นดีครับ หมายหน้านั่งร่มรื่น เสียดายครับ วันนี้น้ำขึ้นเยอะเกินแล้วก็น้ำไหลเขาเปิดประตูน้ำ ไซส์สวยๆใหญ่ๆเลยไม่ค่อยได้ ก็ถือว่ามาเช็คหมายครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการครับ วันนี้คัดไซส์หน่อย ตัวเล็กๆก็ ปล่อยครับ ได้ไซส์บิ๊กบิ๊กมาตัวหนึ่ง ก็ถือว่าเช็คหมาย ตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสำหรับ การติดตามรับชม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ